คราบน้ำมันเบรกออกบ่ครับอีสิเกินก่อนเด้อกี่ท่อมันเหลี่ยมๆใสๆเด้ซีลโช้คแตกหรือว่าปั๊มหัวนี่น้ำมันเบรกมันปลิวมาใส่บัดที่พังท่อมันก็ไหม้อยู่แล้วน้ำมันเบรกแห่งเป็นคราบคราบเก่าๆบีสิลองล้างให้เบิ่งเด้อมันสิออกบ่บีใส่น้ำยาสลายคราบของ kokla ฉีดมันลงไปจีดๆๆให้มันทั่วแล้วก็เอาแปรงสีฟันมาขัดเลยใส่แปรงสีฟันเนาะใส่แปรงอ่อนๆท่อจังบ่ลายเกตว่าหมองคราบใหม่ๆมันก็จะออกดีอยู่แต่ว่าคราบน้ำมันเบรกมันออกยากบักคักจังมันกินสีอันคอท่อไปเลยดิแต่ว่ามันก็จางลงอยู่แล้วบัดทีนี้วิดน้ำใส่แล้วก็เช็คเบิ่งออกหล่อนบ่มันก็ได้พอในระดับหนึ่งเนาะก็ต้องซ้ำมันอีกล้างเบรกก่อนนี่เป็นเหล็กหล่อหรือเหล็กอีอีหยังก็เหล็กดิบบ่ค่อยเดาเอาแต่ว่าก็ล้างได้คือกันที่มันให้ได้กินเนื้อกินลึกล้างออกมันก็จะเริ่มเหลี่ยมๆมองนี้มองนี้ล้างต่อนี่จนว่าสนิมกินนั่นนั่นแล้วจนว่าขึ้นสีน้ำตาลพุ่นน่ะดำปีปีเออบ่แม่นสีน้ำตาลปีปีซั่นแล้วก็แปรงขัดต่อวิดน้ำใส่สีใส่อีกซ้ำไป สองสามรอบมันก็จะเริ่มใสขึ้นมาเออเป็นเป็นสีปกติเนาะมันก็ออกอยู่ตามลำดับนั้นได้กินเนื้อกินลึกแล้วมันก็สิบ่ออกลำใดพอมันเป็นขามันก็หล่อนมาเบิ่งซับปิงบัดทีนี้มันสิหล่อนบ่สีใส่แล้วก็แปรงขัดบีก็ใส่แปรงสีฟันคือเก่านั่นล่ะวิดน้ำใส่บัดเด้อมันออกอยู่บ่น่ะเห็นบ่เห็นบ่ล้างเสร็จเสร็จให้แห้งอย่าลืมหาน้ำมันทากันขี้กอขี้เกลือไว้เด้อสนอกซาสนิมมื้อนี้เพราะว่าน้ำยามันสิล้างพวกอันนี้ออกเด้เป็นน้ำยาล้างเนาะมันบ่แม่นน้ำยาเคลือบฉะนั้นล้างเสร็จอย่าลืมเช็ดให้แห้งแล้วหาแนวเคลือบไว้นะจ๊ะล้างล้างล้างมองอันขาเบรกต่อเบรกบ่ว่าข่อยจำถือบ่ <laughs> น้ำหดบัดทีนี้บ่บ่เจ้าสังเกตเบิ่งเบรกสังเกตเบิ่งเบรกกับคอท่อให้ไล่ฮอดขาสตาร์ทบัดทีนี้เออขัดให้มันเบิดโลดมันเหลี่ยมๆงามๆไปเลยสิมาล้างน้ำมันเบรกให้เขาเบิ่งมันก็ยาวเนาะเพราะว่ามันเฮ็ดในโซนนี้ให้มันแล้วไปเลยพักเท้าก็ล้างแล้วได้นั่นขาวจั่วปานนั่นเห็นบ่ขัดตัดๆๆๆไปนั่นแหละหดน้ำน้ำก็ไหลค่อยๆไหลขึ้นมาเหี่ยวหาดนี่นะ <laughs> โอ้ยเนาะนั่นแล้วจะมองนี่ขาสตาร์ทดูนี่ชินกรการช่างมันก็คาๆไปเนาะบีก็เป็นผู้พากผู้อันจอบซ่อมเอาล่ะพอหล่อนก็หล่อนละแล้วแล้วละนั่นขาวเปิ้นๆปานนั่นน่ะสิเอาซ้ำได้อีกอ้าวหดน้ำให้เรียบร้อยก็ไปแยงดูกันจบไปดูนี่ห่วยยัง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 ซ้ำใส่อีกซ้ำมองอันน็อตขัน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 อีหยังล่ะว่าติดอ่างข่อยไปก่อนจำบ่ได้แล้วสาดน้ำไปอีกนึงก็คู่เบิดแล้วมั้งน้ำข่อยน้ำอีหยังซะมาไหลข่อย <laughs> จนได้ตุ้งใส่กระคุไว้เอามาเบิ่งบัดที่นี่สิไล่คอท่อให้เบิ่งเอามันซ้ำอีกวะลืมบอกคันมันฝ่าบ่ฟ้าวเซ็ตให้แห้งมันสิขึ้นเหลืองเด้อคอท่อแบบนี้อันนี้เป็นคอท่อผ่าหมกสาดจนว่าน้ำยาข่อยปิวจนล้นไปแล้วบอกเด้อล้างเสียเสร็จฟ้าวเซ็ตให้แห้งมันยังสิบ่เหลืองเห็นบ่นี่มันขึ้นเหลืองเฮาก็ล้างสีน้ำยาใส่อีกรอบแล้วก็เอาน้ำสาดเลยแล้วก็มาฟ้าวมาเซ็ตให้มันแห้งอันนี้ที่เด็ดข่อยเอาหัวเสือเคลือบสีบ่ต้องผสมน้ำเด้อหัวเสืออันนี้เอาอันเซ็ตเลยแต่คันผู้เจ้าเอาไปเซ็ตชุดสีต้องผสมน้ำนะจ๊ะก็ทาเคลือบกันไว้บ่ให้มันอันขึ้นอันคราบเหลืองคราบหยังอีกมันขึ้นขี้กอขี้เกลือสนิมน่ะนะที่จริงเอาอันน้ำมันโซเนก็ได้พวกน้ำมันหล่อลื่นมาทากันไว้เนาะต้องทาน่ะนะล้างแล้วมันต้องทากันนี่นี่เบิ่งคอท่อเป็นไดเบิ่งหมองที่น้ำมันเบรกถึกเบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนแรกมันไหม้ดำปีปีบ่คักเลยเด้กระจางลงหลายเติบพุ่นละเกือบออกเบิดอะสุดยอดคลิปข่อยขึ้นไหลไปพุ่นบัดนี้